สวัสดีค่ะครูดิวเองนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนหัวข้อที่ออกสอบบ่อยมาก และฝรั่งก็ใช้บ่อยมากเหมือนกันค่ะ นั่นคือ question tag น่าจะเคยเห็นเคยเจอค่ะ ทั้งแบบในหนังซีรีส์หรือในข้อสอบกันแล้วแต่นะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้คือเจอบ่อยมากนะคะคำถามคือมันคืออะไรคะอ่ะก่อนจะไปสอนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ครูดิวเหมือนเดิมด้วยนะ กดให้หน่อยนะเธอกดให้หน่อยกดกดเลยค่ะ question tag มันคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องอธิบายคำนี้ก่อนคำว่า question แปลว่าคำถามถูกไหมและคำว่า tag เนี่ยจะแปลเหมือนกับสิ่งที่ห้อยมา หรือว่าคุณเรียกว่าติ่งแล้วกันเนาะนะคะคำถามคือ question tag เนี่ยถ้าแปลตรงมันแปลว่า ติ่งของคำถามค่ะ ก็คือตัวอย่างเช่นแล้วกันนะ เราลองฟังประโยคคำถามต่อไปนี้ดูค่ะ
You see it all, don't you?
เขาบอกว่า you see it all, don't you? นะคะแปลว่าอะไรอะคำตอบคือเห็นคำว่า don't you ไหมฮะตรงนี้ฮะ don't you ข้างหลังเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคำถามนะคะ ถ้าแปลไทยว่าคุณเนี่ยเห็นทุกอย่างแล้วใช่ไหมนะคะ เฮ้ย เป็นคำถามจริงเหรอ อีกประโยคนึงค่ะ ลองไปฟังนี่กัน
You can fly it, can't you?
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า you can fly it, can't you? นะคะคำว่า can't you ข้างหลังเนี่ยเป็นคำถามเหมือนกันค่ะ นี่เขาเรียกว่า question tag นะคะตรง tag เนี่ยคือติ่งของมันเนี่ยมันคือคำว่า don't you และคำว่า can't you นั่นเองค่ะ ทีนี้คำถามเนี่ยครูดิวค่ะทำไมต้องแต่งแบบนี้ด้วยคะคำตอบคือมีเหตุผลนักเรียนครับคำถามมีอยู่ 2 แบบด้วยกันค่ะ 1 นะ มันคือคำถามที่ถามเพื่ออยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่นะคะ จะได้ตอบว่า yes หรือ no เนาะแบบที่2เนี่ยเป็นการถามเพื่อ confirm เฉยๆค่ะ ว่าเราอะคิดถูกหรือเปล่ากับสิ่งที่เราคิดนะคะ ลองเทียบและลองแปลประโยคนี้ดูค่ะ ถ้าคุณจะถามว่า Do you like him? Do you like him? นะคะ คุณชอบเขาหรือเปล่านะคะ คุณใช้คำว่า do you นำหน้านะคะ นั่นแสดงว่าเราถามว่าคุณชอบเขาหรือเปล่า หรือเปล่าหมายความว่าเราไม่รู้ว่าเป็น yes หรือเป็น no คนตอบสามารถตอบอะไรก็ได้ค่ะ แต่ถ้าถามแบบ confirm ว่า you like him, don't you? You like him, don't you? ตรงนี้ค่ะคำว่ามีว่า don't you ข้างหลังเนี่ยเป็นคำว่า tag เลยนะคะคำถามประเภทนี้เนี่ย question tag เนี่ยเราจะถามก็ต่อเมื่อเราทราบมาบ้างแล้ว แต่ว่าอยากจะบอกว่าคุณทำอย่างนี้จริงหรือเปล่า ตอบ yes หรือ no เข้ามาซินะคะ ถ้าแปลไทยคือประโยคนี้เนี่ยคุณชอบเขาใช่ปะใช่ปะตอบมาซิหรือประโยคอื่นค่ะอย่างเช่นคุณถามว่า are you sick? คุณป่วยใช่ไหม คุณป่วยหรือเปล่าคุณใช้คำว่า are you นำหน้าแสดงว่าครูดิวไม่รู้เลยว่าเขาป่วยหรือเขาไม่ป่วยตอบ yes หรือ no ได้หมดเลยนะคะถ้าครูเปลี่ยนคำถามว่า you are sick, aren't you? เนี่ยค่ะครูแค่ว่า you are sick คือครู assume ไปแล้วว่าเขาป่วยนะคะแล้วก็ถามว่าใช่ปะ aren't you? Aren't you ตรงเนี้ยเป็น tag ค่ะ คือเราเนี่ยรู้สึกว่าอยาก confirm ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันถูกหรือมันผิดกันแน่ เพราะสรุปนะคะคำถามทั่วไปที่เราพูดว่า do you Are you นำหน้าเนี่ยเป็นคำถามในกลุ่มของการถามว่าหรือเปล่าตอบ yes หรือ no ก็แล้วแต่คำตอบค่ะถ้าเราใช้คำว่า question tag มาช่วยเนี่ยเราเป็นการ confirm ว่าเราเนี่ยคิดถูกหรือคิดผิดที่ถามเข้าไปนั่นเองคำถามคือครูดิวหนูจะแต่ง question tag ได้อย่างไรค่ะนะคะให้เหมือนฝรั่งเมื่อกี้ที่เขาแต่งกันนะคะคำตอบคือง่ายมากค่ะ เราแค่ต้องรู้สัดส่วนแค่นั้นเอง ทุกคนคะลองดูประโยคต่อไปนี้ค่ะ ถ้าครูดิวพูดคำว่า you will come with me won't you? You will come with me won't you นะคะเธอเห็นคอมมาไหมฮะคอมมาตรงนี้ค่ะ นั่นแหละคือการแบ่งสัดส่วนของประโยคนะคะ ข้างหน้าคอมมาเราเรียกว่าประโยคที่เป็นประโยคหลักค่ะ และหลังคอมมาเนี่ยตรงนี้ค่ะสองคำนี้หลังสุดเนี่ยเราเรียกว่า tag นะคะ แสดงว่าการแต่งประโยค question tag นั้นมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันค่ะ คือ 1 ประโยคนำข้างหน้าคอมมาและ 2 tag ข้างหลังคอมมาที่ตามมาเป็นคำถาม และมี question mark ตบท้ายทุกครั้งนะคะ ถ้าถอดไปโครงสร้างเนี่ยจะได้เป็นค่ะคือประโยคนำจะเป็น subject บวก verb นะคะ และคอมมา1ตัวคั่นระหว่าง tag ด้วยค่ะ ข้างหลัง tag จะเป็น verb ช่วยขึ้นมาก่อน 1 ตัว และบวกด้วยประธานตบท้าย แล้วก็ question mark ตบท้ายนั่นเองค่ะ หลักการแต่ง question tag ให้เป็นเนี่ยครูดิวขอหลักอยู่ 2 หลักด้วยกันค่ะ ให้เราจำแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ หลักการแรกคือถ้าข้างหน้าเป็นบวก ข้างหลังจะเป็นลบค่ะคำว่าบวกหมายความว่าประโยคบอกเล่า ถ้าเป็นลบคือประโยคปฏิเสธ คิดในใจเหมือนกันอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นค่ะ You can swim, can't you? You can swim, can't you? แปลว่าคุณว่ายน้ำเป็นใช่ปะ คุณว่ายน้ำเป็นใช่ปะ สังเกตคำว่า can ไหมคะ เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ นั่นคือเป็นบวกแล้วนะ ข้างหน้าเป็นบวก หลังคอมมาต้องเป็นลบค่ะคำว่า can จึงเปลี่ยนเป็นคำว่า can't หรือคำว่า can't นะคะ และใส่ you เข้าไป 1 ตัวและ question mark ค่ะ แต่กลับกันค่ะ หลักการที่ 2 คือถ้าข้างหน้าเป็นลบแทนนะคะ ข้างหลังคอมมาจะเป็นบวกค่ะนะคะ อย่างเช่น เธอว่ายน้ำไม่ได้ใช่ปะ เธอว่ายน้ำไม่ได้ใช่ปะ อยาก confirm ตัวเองว่า เฮ้ย เธอว่ายน้ำไม่ได้ใช่ปะ ให้แต่งว่า you can't swim เป็นประโยคหลักนะคะ และคอมมาหนึ่งตัวค่ะ can you? Can you? ตรงนี้ค่ะ เป็นประโยค tag นั่นเองค่ะ และ question mark ตามนะ สังเกตไหมคะคำว่า you can't หรือ you can't ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เป็นลบนะ และข้างหลังคำว่า can ก็เป็นบวกนั่นเอง ง่ายๆนะคะ ข้างหน้าบวกหลังลบ หน้าลบหลังบวกสลับกันนั่นเองค่ะ แต่ครูดิวต้องขอนะคะใส่remark ใหญ่ๆเลยค่ะว่า การที่เราจะใส่คำว่า tag เข้าไปข้างหลังเนี่ย ถ้าเกิดข้างหลัง tag หรือว่าตรงหลังคอมมาเนี่ยเกิดเป็นลบหรือปฏิเสธขึ้นมานะคะคำที่เราจะมาใส่ข้างหลังคอมมาได้ที่เรียกว่า tag ตัวนี้เนี่ยนะ มันต้องเป็นรูปย่อเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะแต่งประโยคด้วยกันแล้วกันเนาะครูดิวขอทดสอบรูปย่อกับเราก่อนค่ะ เรารู้ไหมคะว่ารูปย่อต่อไปนี้ทั้งหมดนะคะ ต่อไปนี้ทั้งหมดเนี่ยมันย่อว่ายังไงบ้าง เราทดสอบกันไหมเริ่มจากคำว่า cannot นะคะจะย่อเป็นคำว่า can't หรือคำว่า can't อ่านได้ 2 แบบเลยนะคะคำว่า could not จะเป็นคำว่า couldn't couldn't will not will not จะเป็นคำว่า won't won't ต่อมาคำนี้ค่ะคำว่า should not แปลว่าไม่ควรนะคะ จะเป็นคำว่าอะไรคะ Shouldn't shouldn't verb to be บ้างค่ะ It's not จะได้เป็นคำว่า isn't isn't are not จะได้เป็น รวมกันเลยเป็นคำว่า aren't aren't นะคะ อ่านว่า aren't อย่างเดียวเลยนะ ลอง verb to do บ้างค่ะ มี do กับ does นะคะ เริ่มจากคำว่า do not ก่อน ทุกคนรู้จักอยู่แล้วค่ะคำว่า I don't know เห็นไหมคะเอางั้น do not จะกลายเป็นคำว่า don't don't นะคะ แต่ที่ยากกว่า don't คือคำนี้ค่ะคำว่า does not does not จะย่อเป็นคำว่า doesn't doesn't นั่นเองค่ะ verb to have บ้างนะคะคำว่า has not ก็จะเป็นคำว่า hasn't hasn't และสุดท้ายค่ะคำว่า have not จะได้เป็นเลยคะ ออกเสียงตัว v ดีๆนะ ออกเสียงว่า haven't haven't ต่อไปเราจะสอนการแต่งประโยคค่ะ แต่ก่อนที่จะไปสอนกันนะคะครูดิวขอแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครนะคะไม่เก่งการแต่งประโยคนะคะ แนะนำหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดครูดิวคือเล่มนี้ค่ะ หนังสือแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับครูดิวค่ะ เล่มนี้เนี่ยเราสอนละเอียดมากคือการแต่งประโยคให้เป็นทั้งสั้นประโยคยาวมีหมดเลยนะคะ แล้วจากการที่เราเนี่ยเรียนแบบ basic ก่อนค่ะ A B C D แบบเทียบภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ยให้เลยทั้งสระพยัญชนะมีหมดเลยนะคะ จนสร้างเป็นโครงสร้างขึ้นมา แล้วก็เราสามารถแต่งประโยคยาวๆได้เลยค่ะ question tag ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ครูดิวสอนเล่มนี้ด้วยนะ หรือถ้าใครอยากได้โครงสร้างง่ายๆได้เลยค่ะ บอกว่าครูดิวค่ะไม่อยากเรียนเยอะเนี่ยเล่มนี้ค่ะถอดสูตร conver โดยครูดิวและอาจารย์อดัมร่วมกันทำนะคะ เล่มนี้คือเน้นการสอนโครงสร้างง่ายๆ เราแค่เปลี่ยนไม่กี่คำในตัวสีแดงเห็นไหมคะนี่ค่ะ เราก็สามารถแต่งประโยคได้ไม่จำกัดแล้วค่ะ ถ้าใครเน้นการเรียนลึกแต่งประโยค หนังสือแต่งประโยคนะคะ อยากได้โครงสร้างแล้วไปใช้ได้เลยค่ะ แต่งประโยคได้ทันทีนะคะ ก็หนังสือเล่มนี้คือถอดสูตร conver ค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยคลิกตรงกลางนี้ได้เลยค่ะนะคะอ่ะพร้อมแล้วเรามาแต่งประโยคที่ตัวของ question tag กันเลยค่ะ ทุกคนคะหลักการเดิมต้องใช้อยู่นะคะคือหน้าบวกหลังลบ หน้าลบหลังบวกนะคะแต่ว่าคุณจะมาสอนว่าหุยครูดิวจะใช้คำว่า don't คำว่า aren't คำว่า haven't ตัวไหนดีคะคำตอบคือดูอย่างไร เรามีกฎอยู่ค่ะกฎข้อแรกนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับ verb ช่องที่ 1 ค่ะ ตัวอย่างเช่น ประโยคว่า you remember me ขีดค่ะ แล้วก็ you question mark นะคะคำถามคือ ข้อนี้จะใส่คำว่า don't คำว่า aren't หรือคำว่า can't เนี่ยไม่รู้กันได้เลยค่ะ หลักการง่ายมากคือฟังครูดิวนะคะ ถ้าข้างหน้าที่เป็นประโยคหลักเนี่ยมันมี verb ช่องหนึ่งอยู่ ที่เนี้ยคือคำว่า remember นะคะจำไว้เลยว่า verb ช่องหนึ่งจะโยงกับคำว่า do หรือคำว่า does เสมอค่ะ และคำว่า you เนี่ยใช้ do ถูกไหมถูกป่ะเราก็ใส่ do เข้าไปก่อน แต่ข้างหน้าเป็นบวก ข้างหลังเป็นลบค่ะคำว่า do จะใส่คำว่า don't ข้างหน้าคำว่า you นั่นเอง จะกลายเป็น you remember me don't you เธอจำฉันได้ใช่ปะกฎข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าเป็น verb ช่อง 2 นะคะ ให้เราคิดถึงคำว่า did เสมอเลยนะคะ อย่างเช่น you saw me yesterday ขีดค่ะ you นะคะ เธอจะการเลยเดีย don't หรือคำว่า did ดีคะหรือคำว่า did เฉยๆนะคะคำตอบคือมองที่กริยาก่อนค่ะ verb เนี่ยข้างหน้าคือเป็นช่อง 2 คือคำว่า saw นะคะ saw คิดถึงคำว่า did ซอคิดถึงคำว่า did มาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังต้องมีคำว่า did ค่ะ แต่เป็นคำว่า did หรือ didn't เนี่ยมองก่อนว่าข้างหน้าเป็นบวก หลังต้องเป็นลบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบคือใส่คำว่า didn't หรือคำว่า didn't ของเราเข้าไปได้เลยค่ะ จะกลายเป็น you saw me yesterday, didn't you? You saw me yesterday, didn't you? เธอเห็นฉันเมื่อวานใช่ปะทำเป็นไม่เห็นใช่ปะเนี่ย เดินผ่านฉันไปเลยอะเรามั่นใจค่ะ แค่อยากถามให้confirm เฉยๆ และกฎข้อ 3 ค่ะ ถ้ากริยาตรงกลุ่มนั้นเนี่ยมันมีเกิน 2 ตัวนะคะ หลักการคือง่ายมาก ให้เรายึดกริยาช่วยตัวแรกค่ะ อย่างเช่นประโยคนี้ You can speak Thai ขีด you นะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้ามีคำว่า can speak มีกริยา 2 ตัวแล้ว ให้เอาตัวหน้าคือคำว่า can มาอยู่ข้างหลังคำว่า tag นั่นเองค่ะ จะกลายเป็นเลยคะ You can speak Thai can หรือ can't กันแน่คำตอบคือข้างหน้าเป็นบวก หลังต้องเป็นลบแทนนะคะ จะเป็นคำว่า you can speak Thai, can't you? You can speak Thai, can't you? เธอพูดไทยได้ใช่ปะ นี่ทำแอบพูดภาษาอังกฤษทำไม พูดไทยใส่กันก็ได้ ตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ อย่างเช่น you haven't told John ขีด you นี่เธอยังไม่บอกจอห์นเลยใช่ไหม รู้มาค่ะว่ายังไม่ได้บอก อยากถาม confirm นะคะอ่ะจะตอบข้างหลังเป็น have หรือเป็น haven't ลองเลือกสิคะง่ายมากค่ะ ข้างหน้ามีคำว่า have นะคะ เอา have มาไว้ข้างหลังได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็น not หรือเปล่า ก็ดูข้างหน้า ข้างหน้าเป็นลบค่ะ คือ haven't ข้างหลังต้องเป็นบวกแทนนะคะเช่น you haven't told John, have you? เธอไม่ได้บอกจอห์นเลยใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าเธอบอกจอห์นหรือยัง นี่คือหลักการแต่ง question tag เห็นไหมครับจำแค่ 3 กฎค่ะ แค่นี้เนี่ยก็แต่งประโยค question tag ได้ทุกประโยคแล้วนะคะสำคัญคือเราพูดได้และสามารถไปสอบได้จริงค่ะ ก่อนจะไปทำ exercise กันค่ะนะคะครูดิวจะบอกว่าครูดิวมีคลิปที่แต่งประโยคเนี่ยละเอียดกว่าคลิปนี้เองนะคะ ก็คือคลิปนี้ค่ะลองดูนะ อันนี้สอนประโยคหลายแบบมากค่ะ ทั้งแบบแต่งประโยคด้วย verb ต่างๆเนี่ยมีหมดเลยค่ะ แล้วก็มีพวก what when why ด้วยนะคะเพราะถ้าใครอยากเรียนแต่งประโยคเพิ่มเติมเนี่ยเราคลิกคลิปตรงนี้ได้เลย มาลองทำโจทย์ด้วยกันค่ะ เพื่อไปดูว่าเอ้ยเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะคะ ลองข้อแรกแล้วกันเนาะบอกว่า he is very tall แล้วก็ขีด he นะคะเขาสูงมากเลยใช่ปะอยากถามว่าเขาสูงมากใช่ปะเป็นการ confirm ค่ะ A ตอบว่า is he ข้อ B ค่ะ isn't he อ่ะตอบข้อไหนดีคะ แน่นอนค่ะ ข้างหน้าเป็นลบหลังบวก หน้าบวกหลังลบค่ะคำตอบคือ หน้านี้เป็นบวกนะคะ และข้างหลังต้องเป็นลบต่อคือ isn't he ข้อ B boy ค่ะ ข้อนี้ไปข้อ 2 ค่ะ ถ้าเราตื่นขึ้นมาเนาะเราก็รู้สึกเฮ้ยเราตื่นก่อนเธอหรือเปล่านะคะ เราถามเพื่อนว่า I woke up before you ขีดค่ะ แล้วก็ I นะคะเป็นการถามเพื่อย้ำตัวเองนะคะ ให้เพื่อนตอบว่าใช่ไม่ใช่นะคะ ก็เฮ้ยแกฉันตื่นมาก่อนเธอใช่ปะอ่ะลองเลือกค่ะคำว่า did I หรือคำว่า didn't I นะคะ ลองเลือกค่ะ ตอบได้ดีอ่ะแน่นอนค่ะ ข้างหน้าเป็นคำว่า woke เป็น verb ช่อง 2 ค่ะ ข้างหลังจะมีคำว่า did ถูกไหมฮะ ซึ่งถูกต้องแล้ว แต่ หน้าบวกหลังต้องเป็นลบถูกปะตอบคือข้อ B boy เช่นเดิมค่ะ I woke up before you, didn't I? Didn't I แปลว่าใช่ปะใช่ไหมตอบฉันมาหน่อยสิข้อต่อไปค่ะ ยากหน่อยยาวหน่อยนะคะ My brother wants to buy a new house ขีดค่ะ แล้วก็ he นะคะคำว่า he อ้างถึงคำว่า brother ข้างหน้านะที่เป็นผู้ชายค่ะนะคะ ลองดู choice สองข้อมีคำว่า doesn't he กับ didn't he นะคะ ทั้งคู่เป็นปฏิเสธทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าเราต้องเลือกแล้วนะว่า doesn't เป็น verb ช่องหนึ่งค่ะ ส่วน didn't เป็น verb ช่องสองค่ะ หลักการเช็คนะ มองกริยาข้างหน้าหนึ่งตัวค่ะคำว่า wants นะคะ และ wants มันเติม s มันคือ verb ช่องที่ 1 ต้องใช้คำว่า does มาช่วยเท่านั้นค่ะ จึงง่ายมากคำตอบคือ doesn't he ค่ะ My brother wants to buy a new house, doesn't he? พี่ชายฉันเนี่ยอยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ใช่ปะใช่ไหมอยากฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย อยากถาม confirm ข้อต่อไปค่ะ เขาบอกว่า Jane couldn't attend the party ขีด she นะคะแปลว่า เฮ้ยแก เจนไม่สามารถมาร่วมงานปาร์ตี้เมื่อวานได้ใช่ปะใช่ไหมหล่อนไม่ได้มาใช่ปะอ่ะ ถามเพื่อ confirm ค่ะคำถามคือตอบ could she หรือ couldn't she โอ้ยง่ายมากเลยอะข้างหน้าบวกหลังลบ หน้าลบหลังบวกแค่นี้ค่ะ couldn't เป็นลบนะคะ หลังต้องเป็นบวกเสมอค่ะ ตอบคือ could she could she แค่นี้เอง และข้อต่อมาค่ะ You won't see him tomorrow เธอจะไม่ไปเจอเขาพรุ่งนี้ใช่ไหมสัญญากับฉันก่อน ใช่ปะใช่ปะนะคะคำถามคือใช้คำว่าอะไร you ดีคะ ตอบค่ะ will you หรือ won't you นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ข้างหน้าเป็น won't ใช่ไหมคะ มันเป็นประโยคปฏิเสธ ข้างหลังต้องเป็นบอกเล่าแทนค่ะ จะเป็น You won't see him tomorrow, will you? Will you? ตอบข้อ A นั่นเองค่ะ ง่ายไหมเธอ เห็นไหมคะ question tag เป็น grammar ที่ยากนะ แต่ว่าเชื่อครูดิวค่ะ ถ้ารู้หลักนะคะ แล้วก็รู้ว่าต้องใช้ทำอะไรเนี่ย ซึ่งคลิปนี้อธิบายให้หมดแล้วนะคะ บอกว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะ เราสามารถทำข้อสอบได้ พูดได้ และไปใช้ได้จริงได้แน่นอนค่ะ เชื่อครูดิว เธอทำได้ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะแต่งประโยคเก่งๆ เนี่ย แนะนำหนังสือ 2 เล่มนี้ค่ะ เล่มแรกคือหนังสือแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับครูดิวนะคะ เล่มนี้เนี่ยจะสอนทั้งเรื่องของการเทียบพยัญชนะ เทียบสระ แล้วก็มีการสอนแบบโครงสร้างตั้งแต่ง่ายๆ จนเราแต่งประโยคยาวๆ ได้เลยนะคะบอกเลยว่าละเอียดมากและครูดิวตั้งใจทำมากค่ะ ใครแต่งประโยคไม่เป็นเนี่ยและอยากเรียนจริงจังนะ เล่มนี้หนังสือฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับครูดิวค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบ soft ๆลงมาค่ะครูดิวค่ะ ขอโครงสร้างแล้วหนูไปเปลี่ยนบางคำได้ปะได้ เล่มนี้ค่ะ หนังสือถอดสูตร conver โดยครูดิวและอาจารย์อาดัมร่วมกันทำนะคะบอกเลยเล่มนี้เนี่ยเน้นไปที่โครงสร้างเราแค่เปลี่ยนบางคำเราก็แต่งประโยคได้อย่างไม่จำกัดนั่นเองค่ะ บอกเลยทั้งคู่ราคาหลักร้อยเองนะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกสั่งซื้อได้เลยค่ะ เป็นไงคะ question tag ค่ะ เรียนจนเข้าใจไปพูดได้ไปสอบได้นะคะ ถ้าใครมีหัวข้ออะไรแนะนำให้ครูดิวสอนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเลยค่ะ หรือชอบอะไรก็แล้วแต่ครูดิวอยากอ่านคอมเมนต์เธอ คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ครูได้อ่านนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย ทุกคนติดตามนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมเธอกด subscribe นะ กดให้หน่อยนะ เธอกดให้หน่อย กดกดเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย You will come with me, won't you? You will come with me, won't you? นะคะเธอเห็นคอมมาไหมคะคอมมาตรงนี้ค่ะ นั่นแหละคือการแบ่งสัดส่วนของประโยคนะคะ ข้างหน้าคอมมาเราเรียกว่าประโยคที่เป็นประโยคหลักค่ะ และหลังคอมมาเนี่ยตรงนี้ค่ะสองคำนี้หลังสุดเนี่ยเราเรียกว่า tag นะคะ แสดงว่าการแต่งประโยค question tag นั้นมีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน
Open ดูเรียน เย้